ครับเรื่องจ๊อยนี่กระผมเคยเขียน อธิบายไว้ในหนังสือวรรณกรรมล้านนาของ พ่อครูนันนะครับเขียน หนังสือเล่มนี้ทำเมื่อพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อสิบปีมาแล้วตอนนั้นกระผมได้ ตำแหน่งครูภูมิครูภูมิปัญญาไทยแห่งชาติ ก็เลยทำหนังสือนี้ ขึ้นมา คนรู้จักมักเกยลูกศิษย์ลูกหาตลอดถึง ผู้มี ศรัทธาร่วมกัน บริจาคจัดทำหนังสือนี้ขึ้นมาพันเล่ม แล้วก็ผมไม่ได้วางตลาดจำหน่าย เอาเฮือแก่ ผู้สนใจ เป็นการเฮือเปล่า เอาไว้ศึกษา สืบต่อครับผม กับผมเขียนไว้ อธิบายเรื่อง สามตัวเหลียวเจ็ดตัวเตียวของค่าวจ๊อยในในหน้าแปดสิบหกนะครับ กับผมยกตัวอย่างของ ค่าวของพญาพรหม ซึ่ง คุณปั่นจ้างซอที่ชื่อปั่นป้อน้อยปั่นแก้วบ้านท้ากับแม่คำน้อย เปิ้นซอเก็บนก อัดแผ่น โดยห้างต่อแงกชวน วางขายเมื่อ สาวสามสิบสี่มาแล้วซึ่งขณะนี้หาไม่ได้ แล้วก็ผมเคยได้ยินครับก็เลยยกตัวอย่าง ค่าว ของพญาพรหมเอาไว้ในนี้ในเรื่องของ การเล่น คาซอซอเก็บนก ก็ผมอยากย้อยให้ฟังนะครับว่าสามตัวเหลียวเจ็ดตัวเตียวเป็นจะได อันนี้แม่คำน้อยเป็นคนจ้อย มาละตามผัว ไปหนัวตามจู้มีใจเล่นโลตัวไป เพียบเหมือนดังไม้ ลงว่าตีกวายไว้วันเฟือนสะเทือนจุดางร้อนไหวแต่ใบบ่ไหวกิ่งก้านก็ปอยังแควน เบาหาย บ่พอเสียใจ สะดุ้งฟุ้งย้ายนี่ไหวราบขึ้นถึงใบกันว่าเป็นจู นอกเนื้อปลายใจ เต็มนี้จากไปบ่น้อยบ่ให้เมียขินเตรียมใจจะหาไหนได้ซ้ำไก่มือไป ขอบฟ้า ยังจางตาลง ปงปันปีหน้าบ่เหลียวพอหน้ามาใจ เปิ้งปีเจ็บต้อง ง เปิ้งน้องก็เจ็บใจ กึดสั่งอันใดใจตันตีบเสียงนิ่งกึดนิ่งมองนิ่งก็นิ่งเงียงมาหันแต่เรียมน้องทางใน เปรียบเสมอเหมือนพอใส่กิ่งไม้อันมีรากลงกว้างหนาใบเขายั่งอยู่ปืน เจือนบานใจ ไม่พบสลายลางไหวกิ่งเสริงกันลงมาตีบ่ลางเจ้าเวิงลางสมกำเคิงแห่งน้อง ครับผม อันนี้คือการ ตัวอย่างจ้อยโก่งเหี่ยวบงความเร็วปานกลางนะครับ กับผมขอ ย้ำเตือนว่า จะต้องมายุดหายใจตัดบาทที่สามบาทที่สอง กลุ่มกลุ่มคำแรกนะครับที่นี่เสมอนะครับ อันนี้เตียวไปแล้วมายุดหายใจที่นี่ แล้วเตียวไปแล้วด้วยเร็วเสียงจนกระทั่งมาถึง สุดท้ายถึงมายุดหายใจนะครับเรียกว่า คนจอยโก่งเฮียบงจะต้องมี เสียงยาว หายใจได้ลึกได้ยาวพอสมควร ถึงจะเพราะนะครับแล้วก็ จ้อยโก่งเฮียบงเนี่ย จะเอาไปจ้อยเป็นทำนองวิงวอนก็ได้ วิงวอนก็ได้คือวิงวอนนี่จะช้า ในคราบบทเดียวกัน ถ้าว่ามีความโศกเศร้ามีความ อะไรอาวรณ์การพลัดพรากก็สามารถจะเอาโก่งเฮียบงไปจ้อย เป็นทำนองวิงวอนได้ ยกตัวอย่างของพ่อปันแก้วปันธานะครับ เอ็นดูปีน้อยภาคข้างนี้ไกล มาแสนอาลัยตุกใจคำน้อย เคยอยู่ตัวกันปัดผากไป จ้อย ไก่จ้อยอ้อยขอบฟ้า สั่งบอกคึดเอา เมื่อเป่าซ่อนลา ยามนอนห่มผ้าผืนเดียวเหมาะม้อยเนื้อ เจยจมกลม เกลียว ยกหยอกเคี้ยวเอาแก้มกายแก้มแขนกายแขนว่าคดมาแอมหนาวเย็นคิง สั่นเนื้อ เป็นต้นนะครับ อันนี้วิงวอนครับจ้าจ้าแต่ถ้าคนมีเสียงดีและจะฟังเพราะ และทำนองของผมนี้อาจจะ เป็นที่นิยมในหมู่คนลำพูนซึ่งเป็นคนยองคนลื้อนะครับแต่ถ้าไปทางเชียงใหม่ ก็อาจจะมีทำนองแตกต่างไปนิดหน่อยแต่เข้าโครงก็คือเหมือนกันอย่างนี้เพียงแต่ว่าลูกเล่น หรือการ พลิ้วเสียงนั้นอาจจะแตกต่างกันไปตาม ลักษณะของถิ่นที่อยู่อย่างเช่น ตังดอยเต่า ตังเชียงใหม่ตังลำปางหรือตังเชียงราย อาจจะแปลกแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าโครงสร้างของการจ้อยเนี่ยจะเหมือนกัน เพียงแต่ลูกเล่น ของแต่ละช่างจ้อยนั้น จะแตกต่างกันออกแตกต่างกันออกไปนิดหน่อยแต่ว่า ทำนองเข้าเดิมนะคือเหมือนกับที่กับผม เสนอแนะให้ท่านนี้ ขอบพระคุณครับ